สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ป่านะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ ก็เลยมาเก็บเห็ด เห็ดนี่เลย อุ้ย หัวขาด นี่นะคะ นี่นะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปู นี่ ไปจ้า หาต่อ มาเด้อ มาเด้อ ปีนี้เห็ดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ปีนี้เห็ดขึ้นเยอะ แห้ง กล้องสั่นขออภัย อุ้ย ดู ปีนี้บลูเบอรี่เห็ดอะไรแบบเยอะมาก เก็บเห็ด เก็บเห็ด ทำงาน นี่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  โอ้โห เห็ด เห็ดมันปูอ่ะ แม่เหมียวก็ไปเก็บเหมือนกันนะ นี่ มิกะโอตาตามาตุเลไลตาตันเนี่ย เรียก เรียกมิกะก่อน มาดูเห็ดผึ้งนะคะ แต่มันยังไม่ขึ้นอ่ะ มีแต่เห็ดมันปูแหละช่วงนี้ นี่ อยากเจอแบบเห็ดแบบเยอะๆเลยอ่ะ เหมือนที่เขาไปเก็บกันอ่ะ บางคนเก็บขายนะ เก็บขาย เมื่อวันอาทิตย์เมื่อกี้หยุดนะคะ ก็นู่นไปโลยะ ลูก ลูกน้องของมิกะเขาเรียนจบนะคะ รับใบไอ้นั่นน่ะ เข้าโบสถ์เรียนจบอะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ป่าที่เห็ดผึ้งอ่ะมันขึ้นเยอะๆเนาะที่เราชอบมาเก็บนะคะ ดูปีนี้หน้าร้อนเมื่อกี้เขาตัดไม้ออกเลยนะเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่าปีนี้จะขึ้นไหม เดี๋ยวไปดูกัน โล่งมาก แห้งหมดเลย แดดเผา นี่ แห้งหมดเลยจ้าเขาตัดไม้ไง เลยแห้ง เกรียมเลย อันนี้ยังเด็กอยู่เลย อุ้ย <laughs> หลุดตูด หลุดตูดหลุดตูด นี่เพื่อนมิวนะคะ เอที่เรียนด้วยกันเนาะทำงานอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ เขาว่าอยากได้เห็ดนี้ เราก็อยากเอาไปให้ ถ้าได้เยอะๆนะ ไปแบ่ง แต่เราไม่ค่อยรู้จักป่าเท่าไหร่ไง ก็มาเก็บแต่ป่าเดิมๆอ่ะ นี่โอ้โหดอกใหญ่มากเลย อันนี้นะเขาเอาไปขาย ได้ตังค์นะถ้าคนแบบ อยู่บ้านว่างๆเก็บ ขายสร้างรายได้ หาเงิน หาตัง หาเงินหาเงิน ทำงานอุ้ยดูมันอยู่ข้างล่างอ่ะ เอาหลุดออกเลย ทำงานหาเงิน ทำงานหาเงินนะ กว่าจะได้เงิน มากับมิก้า ชวนมาหาตั้งนานแล้วแต่มิว มิวขี้เกียจ เห็ดเห็ด ไม่รู้นะคะว่าจะเอาไปทำอะไร โอ้โห ดูอันนี้ ว้าว ดู อยากเจอแบบเยอะๆเลยอ่ะแต่มัน ไม่มีอ่ะ มันมีนะคะแต่เราไม่รู้ป่าแค่นั้นเอง เอา กระเด็น ไป นู่นอยู่ตรงโน้นอีก เหลืองๆนั่นน่ะ เห็นไหม นี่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  มันแห้งนะ ได้พอแกงอยู่วันนี้ แห้งมาก อุ้ย ค่อยไปตัดขาที่หลัง ดู ฮะ <laughs> มือเหี่ยวหน่อยนะคะ มือเหี่ยว แฟนบอกว่ายังเล็กอยู่เลย แต่ที่อื่นอะ กลัวนะ กลัวสัตว์ เก็บไปเก็บมาก็ได้อยู่นะ พอแกงนะ ลูกใหญ่ ไอ้ลูกแดง ลูกแดงมันขึ้นแล้วนะคะ ลูกแดงอะ ดูแดดเผา <laughs> แดดเผา แดดเผา จะย้ายป่าแล้วเด้อ จะไปอีกป่าหนึ่งนะคะ ย้ายป่า ย้ายป่าแล้ว โห ไหม้เลย เนี่ย นี่ มีอีกไหม มีอีกบ่ จะกลับไม่ได้กลับสักที เจออีกแล้ว โหใหญ่มาก ดอกนี้โคตรใหญ่เลย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว นี่ สี่ สี่ขา เรียงกันนะคะ นี่อ๋อ ทมละ ทมคลังปราสาทกี่ ปราสาทเสระกี่ทมนะ เจออีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ นึกว่าจะว่าจะได้กลับแล้วอะไรเงี้ย เดินมาเอ้า เจอเรื่อยๆเลย โอ้ย นี่ อยู่ตามซอกไม้อ่ะ โห เก็บยากมาก เดี๋ยวดูด้านหน้าอีกเผื่อเจอ นี่ มันไม่ได้ขึ้นแบบติดกันอะไรเงี้ย เห็ดบ้านเขาเก็บสนุกนะ ป่าไม่ได้รกเหมือนบ้านเรา เจออีกบ่ เนี่ยอยากได้แบบสดๆแบบนี้นะคะ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่เหลือเกิน ดู ทุ่มคลัง ประเสริฐ ไหนมีกะได้เยอะไหม เจอไอ้นี้เนี่ยกิน ลืมชื่ออีกแล้ว มีการนี่มีนะ
Vadelma. Mm, อร่อยมาก
ไม่ภาษาไทย ภาษาไทยอ่ะ ลืม นี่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 
Tämä on kyllä tosi hyvä.
ราสเบอร์รี่ เออ ดู ฟินแลนด์อุดมสมบูรณ์ อืม
Se.
Minä syön kaksi. Sinä kaksi. หวานมาก เนี่ยเขาเอาไปทำพวก ครีมอาบน้ำแชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ยังไงล่ะ หวานเนาะ
Mm.
อืมเพิ่งเกิด ยังไม่สุกอันเนี้ย เพื่อนๆค่ะมิวเดินมามิวเจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอกนะคะ นี่มิวคิดว่าหัวมันเป็น ดอกอะไรก็เลยหยิบออกมา มันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ เห็ดผึ้ง ดอกแรก นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะย้ายป่านะคะ ได้มาแค่นี้ ไปเมื่อกี้เนาะเกือบเต็มอ่ะ ก็ได้พอทำกับข้าวนะคะ นี่ ตอนนี้มา ป่าใหม่นะคะ เจอเห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งไหมแงวเอตัตติ <laughs> เดี๋ยวดูหัวมันอะเหมือนมากเลยเนาะ เหมือนเห็ดผึ้งมากเลย พอเก็บไปเอา ไม่ใช่เห็ดผึ้ง โห เยอะมาก นี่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 มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย หนึ่ง โอ้ดอกใหญ่มาก มิกะเมื่อกี้ลืมมีดนะคะ ดู โอ้โห ดอกใหญ่เวอร์ น้ำมูกก็ไหล กินให้หมด เอาไปแบ่งเพื่อน นี่ เก็บก่อนเก็บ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  เก็บเก็บ ว้าวสโมย น้ำมูกไหล โอ้ยมันอยู่ใต้ไอเนี้ย ไม้ เป็นไรหรอกไม่เอา เป็นไร กะจะไปออกกำลังกายอีกนะคะ ดูอันนี้เก็บเมื่อกี้นะอุ้ยเห็ดหนังไก่เยอะมากเลยหนังแกะหนังไก่นั่นน่ะมีแต่ดอกอ่อนๆเลยนะคะนู่น นู่นเห็นไหม แต่เราเอาแค่นี้แหละ เพราะมันเยอะเกินอ่ะกินไม่หมด เต็มเลย เต็มตะกร้าแล้ว มีแต่ดอกสวยๆนี่หนังไก่หนังแกะนะคะมีแต่ดอกอ่อนๆนี่ เต็มเลย นู่นฝั่งนู้นก็ก็มี เห็นไหม เจออีกแล้วจ้า อันนี้ป่าใหม่นะคะมีแต่ดอกบานๆใหญ่ๆเลยอ่ะ โอ้โห ยอชนะเล่าตือวอยป้อยมี บอกมิกาว่าถ้าเจอให้ให้ให้เก็บเลยไม่ต้อง ตอนเก็บอะสนุก เหนื่อยตอนทำความสะอาดนี่ดิ ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็ได้หนึ่งตะกร้านะคะเพราะว่า มิกะจะไปออกกำลังกาย มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะนี่ เต็มเลย เอาแค่นี้พอ กินแค่ มินะอ่ากินแค่หมิวกับมิกะเนาะมิกะก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก แค่นี้แหละ ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวจะพามาเก็บอีกเนาะวันหยุด หยุดเสาร์อาทิตย์ <laughs> ไป กลับบ้าน ออกกำลังกายต่อมิกะนะ ดูบลูเบอรี่เต็มเลยนะคะแต่ต้นเตี้ยมากเลย มิกะว่าจะไปเก็บ <laughs> ไม่ได้เก็บเลย ไม่สบาย ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ